ย่ากลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วจ้ามาหาหลานสาวแล้ว
คือเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสแท้เนาะมีหยังบ่ <laughs> ยายมีย่ามีหยังบ่เนาะนี่ย่าอายทำไมย่ายิ้มแย้มแบบหน้าบานจังเลยย่าเป็นอะไรคะลูก
ย่างเฮงลูกย่างเฮง
ฮะ ถูกหวย <laughs> ย่าถูกหวยเอ้ยดีใจกับย่าย่าพับชุดนะคะชุดอิหลามาอีก4ชุดค่ะ
มีแต่จุดสวยๆ
ค่ะขอบคุณป้าบีนะคะแล้วก็ขอบคุณ พี่แพรวธิดาให้ชุดหลานซื้อชุดมาให้หลาน2ชุดผุดโอ้ยมีแต่ชุดงามๆอันบอกสุฟังในเป็นในคือถือคือโศกแท้ได้เงินเทวดาแท้
โอ้จังดวงจังไหนดอกเพิ่นพาไปหาปู ปูเลยว่าโอ้ยมาซอยทำบุญนั่นเป็นลงท่านให้แม่ โอ้ยขันมีโศกมีลาภก็สิอยากมาอยู่ละปูให้ เลยถามเพิ่นเพิ่นเลยให้9009แล้วก็2002
เออ
เลยว่าเลข90มันอันปูเลยบอกว่าอัดไปเลย02
ที่กับบ่โทรมาบอกเนี่ยเนาะฮือ
ก็บ่รู้ว่ามันจะออก
ได้แต่ศูนย์เก่าดิทางนี้ก็ได้
09บัดเพิ่นว่าอันเพิ่นเลยหาให้เลยได้
โอ้ยเนาะนี่สิราคาสิได้เนาะค่าสิโชคดีเอ้ยงั้นเทวดามาต่อทุนต้อนให้ยากแล้ว ใครแน่ใครแน่ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะแบบเซ็กซี่สิลูก
สวัสดีค่ะ
เสียงแหบ <laughs> มีทำไอ้นี้ให้กินแล้วค่ะน้ำมะนาวน้ำผึ้งมะนา
เขาลองได้บ่ล่ะลูก
ว แม่ถูกหวยใช่ไหมครับใช่แล้วจ้า <laughs> บะมี่ไม่ได้ถูกค่ะคุณย่าน้องอาอายถูกค่ะแล้วก็เมื่อกี้นะคะ เบิ้งแน่เอาเงินขวัญถุงให้มามี่น้องอายแม่เลขท้าย66โอ้สบายแต่มือเศร้าดีนี่เนาะ <laughs> เอ้ยสบายแต่มือเศร้านี่เนาะดีใจด้วยขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะโอ้ยสวัสดีพี่ไก่พี่ไก่ไว้เจอกันเด้อกรุงเทพเสียงแหบวิลาสนีแหบสนี ญาติถูกหวยติคาแมนจ้า
ขอให้ย่า ปังๆด้วย
<laughs> ฝากเพจย่าด้วยนะคะย่าทำเพจติดตามย่าด้วยซื้อเพจยังก็คือ
ไอ้ ตระกูลสีแสนคนเมือง
อันเป็นอยากจำย่าอยู่เดี๋ยวอันจักน้อยจักสิเปลี่ยนให้ครบอันนั้นก็จักสิเปลี่ยนได้
ดูให้แม่หน่อย อาบอกว่าให้หนูดูให้
นี่นะเปลี่ยนเป็นว่า ย่า
ย่าอา
ย่าอาอาย
ป้าผู้ติดตาม200กว่าคนแล้ว
จ้าทำหมู่บ้านนี่ดิลูก
เร็วบ่
ป้าคือเร็วแท้
คือเร็วแท้
อ่า
หอมกลิ่นอะไรโชยมานะ
แกงเขียวหวาน มันจะมีอีกอันนึงอีหยังว่าอาเฮ็ดสองอัน
ทำแล้ว ยัง อีกสักครึ่งชั่วโมงให้มันเปื่อยๆ
เหรอ
ฝากติดตามเพจย่าด้วยนะคะ ต่อไปมีแต่ความปังๆจ้าดีใจน้ำจ้าขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
แล้วละลมลมลม
ดูอีหลาเฮ็ดให้แม่นะ
อาการดีขึ้นนิดหน่อยค่ะแต่ยังนี่ให้กินอันนี้เหรอพี่กันให้กิน
แต่เสียง
ทำน้ำผึ้งมะนาวให้กิน
ยังแห้งอยู่
ละละลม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 ตีฝ่าดังมาทมทมละละลอยลอยไป อะไรนะร้องไหนยังร้องหรือยังคะวันที่5หนูต้องไปหาป้าแพรวเลย
อะไรไอ้นี่ไอ้ ยายเขียวบอกว่าอยากให้หนูร้องอะไรนะ
อยากคิดนอนสองปี
แล้วก็อะไรดอกเสียงแคนอะไร
แหบเสน่ห์นี่เอาถ่ายกับลูกกับย่าเอาลงเฮ็ดเป็นนาปกให้ย่าก็ได้ลูก
แป๊บนึงนะคะ อะไรลมลมลม
ลมลมลม บุญบั้งไฟแสนเหรอลูก บุญบั้งไฟแสน
3 1 3 2 1 2
อันนี้อีหยังก่อ
คิดฮอดเสียงพิณนี่ ย่าเขียวเพิ่นอยากให้อีหลาร้อง
ลองจังไดล่ะ
นี่เด้
มันต้องมีไก่มาให้เฮานี่เป็นเพลงสาบ่ยาย
จ้าอันนี้เพิ่นว่าให้เป็นเพลงออก ก่อนจะออกจากเพิ่นว่ามันจังม่วน อีหลาลองมือ เปิดอยู่ในเนี่ย
โอ้เพิ่น
เออ
นั่นเพิ่นลองไก่มาให้อยู่
จ้า
อ๋อค่ะ
เวลามักเสียงอีหลาเนี่ยอีหลาร้องของนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ เจ้าลาน้อยให้เงิน100แหมลงท้าย66ก็บ่ได้เบิ่งเนาะเสียดายแฮง ใช่
เอามือออกนะคะ มือออกเลยค่ะนิ้วออก เอามันคือบได นี่จ้า66จ้ะ
<laughs> เอออันยายลืมว่าพี่อุ้งอิงเพิ่นก็ซื้อเพิ่นซื้อเลขทะเบียนรถแหม2029
อื
โอ้
ม
มามีก็ ลืมเบิงพี่อุ้งตอนอยู่ในคีบห่านพี่อุ้งอิงเป็นคนสี่ใส่รถ 2029โอ้
อืม
พี่อุ้งอิงปังอีนี่ได้สองรางวัลพร้อม
มือมัน มือมันมือโชว์
ถ้าเบิ่งเด้อ
ของอีหลากับมืออีหลากับมิโซคือกัน
คนสิถูกนำบักหลายเด้นี่
นี่นี่
ถูกนำบักหลาย ฝันว่าอีหลาไปกระซิบบอก
โอ้ อืม
97
อืม
เลยไปซื้อ97ให้เพิ่น พ่อมันมักจังไดลงตาเพิ่น
เห็นบั้งไฟแสน
แม่มึงเอา67ให้หน่อยปะนะ ไปซื้อตั้งสองใบ
ใครถักเปียให้ก็น่ารักแถวะ มันมีชอบถักเป็น นูนไง พี่ปุกกี้ไง
แม่แม่ปุ๊บ
เอา กินลูกกินจะได้เสียงใสขึ้น สม <laughs> โอ้ย
อืม อ้วก
โอเคนะคะ ฝากกันไลค์กันแชร์ให้พวกเราด้วยค่ะ
ค่ะหนึ่งดวงค่ะ
ขอหนึ่งดวงค่ะขอดาวหน่อยค่ะ
ขอหนึ่งดวงค่ะเดี๋ยวจะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่รู้มีปุ่ม